สวัสดีครับมื้อนี้ มีโอกาสมันหยุดมันได้มาเปิดไม้ครับ กับหน้าหน้าวุฒิกบสิ่ง <laughs> เบิ่งว่ามื้อนี้ผมกับหน้าเรามีผลงานบ่น้ำก็คล้องก็ประมาณนี้ครับ คล้องก็งามอยู่นะ ไปครับเบิ่งว่ามื้อนี้ผมมีผลงานบ่กับหน้าเรา ไปครับ คนใหม่มานะ วุฒ โอ้ลงไปกันเลยไม่วุฒ โอ้ตู่บ่ใหญ่ ตู่บ่ใหญ่ ตู่ใหญ่หาบ่ทัน หาบ่ทันพ่อหาบ่ทันพ่อ หาบ่ทันพ่อหาบ่ทันพ่อตึงเลยครับใส่นี่ตึงเลยครับตึงเลยครับเป็นยังจะไปวูโซ่ส่งปันนี่ <laughs> ป่า ป่าลายเป็นที่ตรงไหน นี่อีบอเฮ็ดเหรียญเฮ็ดมอกันเลยตัว อุ้ยใส่ตึงเลยครับพุดน้อง
เอาเอา ว่าเอามาปวดป่าข้างนอกคนนอกมือนะ
เดี๋ยวก็น้องปวดป่าวนี่พี่ได้น้อง
ผม
เอา
เอาเพชรว่างไว้แล้วล่ะ
อีเบิ้งหักบ้านนี่นู่
ง่ายหลาย
โอ้ยใหญ่ไร โอ้ย
ตายอ่ะ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาเปิดไม้วันหยุด ปลาสิบเจ็ดโตครับมื้อนี้จัดไปเบาๆครับ บ่นับซุ่มปล่อยนะครับ
ปล่อยเป็นเศร้า
ก็มีก็มีป่าพอได้ตกอยู่นะครับ มาได้ก็ลองทำหน้าวุฒเบิ้งครับ ก็นะครับมาซ้ำนี้ครับเบิ้งหัวผมหยิบไปมานะครับสวัสดีครับ
สายตกพอดี
ยินดีคนมาดีวะ